วิเคราะห์การเล่น ฟลอเรียน เวียตซ์ เขามีดียังไง ทำไมหงแดงลิเวอร์พูล ถึงอยากได้จนตัวสั่น สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่างที่แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าณตอนนี้หงแดงลิเวอร์พูลเรียกได้ว่าเอาจริงเอาจังมากๆนะครับในการพยายามที่จะคว้าตัวครอบครองลายเซ็นของนักเตะอย่างฟลอเรียน เวียตซ์มาร่วมทีมให้ได้นะครับท่านผู้ชมซึ่งล่าสุดนะครับรายงานข่าวจากลูอิสติลบอกว่าเจ้าฟลอเรียน เวียตซ์มีความสนใจที่จะเล่นให้กับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับส่วนทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนบอกว่าฟลอเรียน เวียตซ์เป็นความหวังในการย้ายทีมของลิเวอร์พูลใน รอบซัมเมอร์นี้นะครับและก็เงินไม่ใช่ปัญหาลิเวอร์พูลมีเงินพร้อมทุ่มสู้ค่าตัวฟลอเรียน เวียตซ์อย่างไม่อั้นนะครับส่วนล่าสุดทางฝั่งของคริสเตียนฟ็อกนะฮะรายงานข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับบอกว่า ซี อี โอ ของลิเวอร์พูลอย่างไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะครับในสัปดาห์นี้จะเดินทางไปที่บอสตันเพื่อขออนุมัติงบนะครับจากเจ้าของ ทีมอย่างกลุ่ม เอฟ เอช จี นะครับและก็นำเสนอรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการย้ายทีมว่าดีลนี้ทำไมหงแดงลิเวอร์พูล ถึงจะต้องเอาให้ได้นั่นเองนะครับนี่คือข่าวอัปเดตล่าสุดในสถานการณ์ของเขา แล้ว coach tuan ก็นำข้อมูลนะครับวิธีการเล่นของเขามาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่า นักเตะรายนี้เหมาะสมกับลิเวอร์พูลมากน้อยขนาดไหน คราวนี้นะครับท่านผู้ชมเรามาพูดถึงความคุ้มค่าในภาพรวมกันก่อน แน่นอนนะครับนักเตะรายนี้อายุยังน้อยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองถ้าลิเวอร์พูลสามารถได้ตัวเขามาร่วมทีมเขาสามารถสร้างความสำเร็จนะครับตั้งแต่ณตอนนี้และก็ร่ายยาวไปถึงนะครับอีกสิบปีข้างหน้านะฮะถือว่าเป็นนักเตะแห่งอนาคตจริงๆสองนะครับประสบการณ์ของเขาโชคโชนมากๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถคว้าดับเบิลแชมป์กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้นะครับแล้วก็ประสบการณ์ การเล่นกับทีมชาติเยอรมันก็มีไม่น้อยทีเดียวนะฮะในเรื่องของประสบการณ์หายห่วงถึงแม้จะอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี เรามาพูดถึงความคุ้มค่าในเรื่องของร่างกายของเขาถึงแม้นักเตะรายนี้จะไม่ได้เป็นนักเตะที่สูงใหญ่นะครับท่านผู้ชมแต่เขามีร่างกายที่เขาเรียกว่ามีความรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวและที่สำคัญมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับ นะเรียกได้ว่าชนเนี่ยไม่มีล้มกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมและก็ที่สำคัญในเรื่องของความฉลาดนะฮะในการเล่นไหวพริบปฏิภาณในการสร้างสรรค์เกมในการเอาตัวรอดต่างๆและก็ที่สำคัญเขามีความเข้าใจแท็กติกในการเล่นนะคะทั้งตอนที่มีบอลและก็ตอนที่เขามีบอลนะฮะเขาเข้าใจว่าจะส่งบอลไปที่ไหนจะเลี้ยงบอลไปยังไงถึงจะได้ยิงประตูและตอนที่เขาไม่มีบอลเขาจะเคลื่อนที่ยังไงเพื่อไปมีส่วนร่วมกับเกมนั่นเองนี่ตรงนี้แหละที่กุนซืออาร์เนอร์สล็อตเล็งเห็นก็คือ ในเรื่องของความเข้าใจเกมสูงนั่นเองนะฮะและก็ที่สำคัญทักษะอันยอดเยี่ยมของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นทักษะในการเลี้ยงตะลุยไปข้างหน้าหลบสองหลบสามกินพื้นที่หนีตัวประกบการเลี้ยงเพื่อการครองบอลเมื่อคู่ต่อสู้ประกบเพลสเร็วสองคนสามคนเขาสามารถพลิก turn หมุนแล้วก็สามารถที่จะเล่นภายใต้ความกดดันได้ดีมากๆนะครับท่านผู้ชม ทักษะในการจ่ายบอลนะฮะนี่คือทีเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งเมื่อเขารับบอล turn บอลได้เขาจะเลี้ยงหลบแล้วเมื่อมีจังหวะมีช่องเขาจะจ่ายทะลุทะลวงทันทีนะครับแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยวิ่งไปรับบอลแล้วก็ไปยิงประตูแน่นอนและก็ทักษะอันยอดเยี่ยมของเขาก็คือการมีส่วนร่วมในกรอบสิบแปดหลาในเรื่องของการเลี้ยงแล้วยิงนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะเขาถนัดทั้งสองเท้าเคลื่อนที่ไปรับบอลตรงพื้นที่ half space ทางด้านซ้ายตัดในเข้ามาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายหรือเคลื่อนที่ไปรับบอลทางด้านขวาแล้วตัดใน ยิงด้วยซ้ายนะครับท่านผู้ชมนี่คือสิ่งที่มันอันตรายมากๆนะครับเท้าซ้ายเท้าขวาของเขาเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเหมาะเหม็งจริงๆนะครับสำหรับทักษะการยิงประตูนอกจากยิงด้านข้างแล้วยิงในกรอบเขาก็ทำได้ดีและก็มีทักษะการยิงไกลด้วยท่านผู้ชมก็ซื้อขนมกินได้เช่นเดียวกันนะฮะเรียกได้ว่าพิษสงรอบด้านจริงๆสำหรับนักเตะรายนี้ ด้วยทักษะความยอดเยี่ยมของเขา ซึ่งแน่นอนนักเตะอย่างฟลอเรียน เวียตซ์เป็นนักเตะในระดับขั้นพรสวรรค์สูงมากๆนะครับท่านผู้ชม แน่นอนนะครับเมื่อมีทักษะที่ยอดเยี่ยมเขาก็สามารถที่จะเล่นได้หลายพื้นที่เล่นได้หลายตำแหน่งนะฮะไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะครับนี่คือสิ่งที่จะเข้ามาเติมเต็มให้กับหงแดงลิเวอร์พูลในเรื่องของความยืดหยุ่นในเรื่องของความหลากหลายนะครับเมื่อลิเวอร์พูลมีความหลากหลาย ในการใช้งานนักเตะในการใช้แท็กติกต่างๆผมเชื่อว่ามันจะเป็นการยากมากๆที่คู่ต่อสู้ของเราจะรับมือแล้วก็จับทางสโมสรของพวกเราถูกนะครับซึ่งในรูปนี้เขาสามารถเคลื่อนที่นะครับจากพื้นที่ตรงกลางวิ่งสอดขึ้นมารับบอล นะฮะแทนในตำแหน่งกองหน้าได้ ซึ่งพื้นที่ของเขาเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่มารับบอลตรงพื้นที่นะครับนะบริเวณใกล้ๆกับสามเหลี่ยมนะฮะตรงพื้นที่ assist zone สามเหลี่ยมในกรอบ สิบแปด หลานั่นเองนะครับนะซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะเป็นที่ว่าง ระหว่างนะฮะ แบ็คขวานะฮะกับปีกขวานั่นเองนะครับหรือเป็นที่เป็นหรือเป็นพื้นที่ว่างระหว่างเซนเตอร์นะครับกับแบ็คขวา ซึ่งเมื่อเขาได้รับบอลตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเขาสามารถที่จะกระชากบอลนะฮะทะลุทะลวงไปสุดเส้นนะครับแล้วสามารถที่จะ cut back หรือว่า assist ให้กับเพื่อนได้ หรือถ้าเขาไม่เลือกที่จะเล่นแบบนี้ เขาสามารถใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงตัดในเข้าไปนะฮะฉะนั้นแล้วพื้นที่ตรงนี้จะมีคู่ต่อสู้เยอะมากๆนะครับ มีแบ็คขวา มีเซนเตอร์ มีปีกขวารวมถึงกลางรับด้วยนะฮะ สามถึงสี่ คนอยู่ตรงนี้ แต่เขาอ่าอย่างที่ coach tuan บอกเขามีความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมในการเลี้ยงหลบนะฮะเขาก็ตัดสินใจในการเลี้ยงหลบนะฮะตัดในเข้าไปแล้วก็กดด้วยขวาปั่นด้วยขวา นี่คือเขาเรียกว่าความสามารถที่มันพิเศษสุดๆนะครับกุนซืออาร์เนอร์สล็อตต้องการนักเตะ ที่กล้าเล่นกล้าเลี้ยงกล้าครองในกรอบ สิบแปด หลานะครับถ้าเกิดว่าเรากล้าทำตรงนี้เรามีนักเตะที่สามารถที่จะตัดสินประตูได้นะครับมีความเด็ดขาดมีความอ่าเขาเรียกว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวตรงนี้ได้ มันจะสร้างความแตกต่างให้กับลิเวอร์พูลในยุคใหม่ได้ทันทีเลยนะฮะและก็โอกาสในการที่จะเพิ่มสกอร์ โอกาสในการยิงประตูมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วเมื่อเรามีโอกาสยิงประตูเยอะ ถ้าเราได้ประตูเยอะ เราก็มีโอกาสที่จะชนะ ถ้าเราชนะเยอะเราก็มีโอกาสที่จะเป็นแชมป์นะฮะและเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะฮะเขาสามารถมาเล่นนะครับมาครองบอลตรงปีกก็ได้นะครับท่านผู้ชมปีกซ้ายปีกขวา และสามารถลงต่ำไปเชื่อมเกมก็ได้นะฮะนี่คือความหลากหลายนะฮะของนักเตะอย่างฟลอเรียน เวียตซ์นะครับท่านผู้ชม มาดูช็อตนี้ของเขานะครับ เขาสามารถเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวหลอกแบบ false nine ก็ได้นะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้เขาเล่นอยู่ตรงบริเวณหน้าลายกองหลังนะครับนะซึ่งคู่ต่อสู้เนี่ยจะยืนเป็นกองหลัง สี่ คนนะครับท่านผู้ชม และเขาเคลื่อนที่มาเล่นตรงพื้นที่ว่าง เพื่อมารับบอลเพื่อมาเชื่อมเกมนะฮะท่านผู้ชม แล้วเมื่อเขาได้รับบอลนะครับท่านผู้ชม ตรงพื้นที่ว่างเขาจะ turn บอลทันทีนะครับ ดูในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมของเขาสร้างสรรค์เกมสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนนะครับ เมื่อเจอช่องตรงพื้นที่ว่างระหว่าง between the line เขาแทงบอลตรงนะครับ เขาเล่นบอล through ทันที through ตรงนะครับ ทะลุทะลวงไปให้กับ แบ็คนะฮะท่านผู้ชมที่เติมเกมขึ้นมาแล้วหลุดเลยนะฮะนี่คือวิสัยทัศน์ในการเล่นของเขามันยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ ในเรื่องของความเข้าใจเข้าใจเกมว่าจะเคลื่อนที่มารับบอลตรงพื้นที่ตรงไหน ถึงจะมีที่ว่างในการรับบอลนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ในการเล่นเกมบุกในการสร้างสรรค์เกมของเขาในการจะเลี้ยงไปเอง หรือจะแทงทะลุช่องให้เพื่อน ตรงนี้ก็ถือว่ามีพิษสงรอบตัวมากๆนะครับสำหรับนักเตะอย่างฟลอเรียน เวียตซ์ ตรงพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ นะฮะของสนามฟุตบอลก็คือตรงพื้นที่ half space half space เนี่ยจะเป็นพื้นที่ว่างระหว่างคู่ต่อสู้ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่ว่างระหว่างนะครับแบ็ก กับเซนเตอร์หรือกองกลางนะฮะท่านผู้ชมกองกลางกับปีกนะฮะจะมีพื้นที่ว่างตรงนั้นอยู่ ซึ่งฟลอเรียน เวียตซ์จะเคลื่อนที่ไปรับบอลตรงพื้นที่ตรงนั้นนะครับ เมื่อบอลขึ้นทางด้านริมเส้นทางด้านขวา หรือริมเส้นทางด้านซ้าย เขาก็จะไปเคลื่อนที่ไปรับตรงนั้น เมื่อเขารับบอลได้นะครับ จังหวะที่เขากระชากลากเลื้อยได้ เขาก็จะพาบอลขึ้นมา แต่ถ้าเขา กระชากลากเลื้อยไม่ได้ เขาก็จะมองที่หน้าเป้านะครับ แล้วเขาก็จะส่งบอลนะฮะมาที่หน้าเป้า เมื่อหน้าเป้าโดนประกบ หน้าเป้าจะคืนหลังมาให้กับฟลอเรียน เวียตซ์ซึ่งก็เติมเกมขึ้นมา แล้วฟลอเรียน เวียตซ์นะครับได้บอลเสร็จเขาก็จะเปลี่ยนแกนให้กับตัวเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านขวาหรือทางด้านซ้ายที่เติมเกมขึ้นมา นี่คือความอันตรายนะครับนะไล่เลียงตั้งแต่การเริ่มเกมนะฮะตรงพื้นที่ half space มาถึงบริเวณหน้ากรอบ สิบแปด หลาแล้วจบด้วยการยิงประตู นี่คือความยอดเยี่ยมของเขานะครับ ลูกนี้เขาสามารถลงไปเชื่อมเกมจากแดนหลังนะฮะท่านผู้ชมเมื่อเขาเชื่อมเสร็จแล้ว เขาก็จะพาบอลขึ้นมา เมื่อโดนตัวประกบนะครับ ประกบถึง สาม คนนะครับในแดนกลาง เขาสามารถใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับในการดึงคู่ต่อสู้มาแล้วก็หลบสามนะครับตรงพื้นที่ในแดนกลาง เขาเอาชนะคู่ต่อสู้ในแดนกลางได้นะฮะเมื่อบอลทะลุทะลวงขึ้นมา เขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้เข้าไปยิงประตูได้ด้วยการจ่ายทะลุทะลวงแบบสวยๆนะครับท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นความสามารถที่แบบน่าทึ่งมากๆในจังหวะนี้ทั้งเชื่อมทั้งสร้างนะครับสร้างสรรค์เกมสร้างสรรค์โอกาสที่เรียกว่าครบจบในตัวนี้เลยนะครับ ดูช็อตนี้นะครับเราจะรู้เลยว่านักเตะคนนี้ทำไมลิเวอร์พูลถึงอยากได้จนตัวสั่น ดูชุดสีขาวเป็นคู่แข่งนะครับมีผู้เล่นถึง เก้า คน รวมผู้รักษาประตูนะครับเขาตกอยู่ในกรงล้อมของคู่ต่อสู้ เก้า คน แต่ลูกนี้เขาสามารถที่จะแหวกแล้วก็ไปยิงประตูได้สุดจริงๆนะครับ เขาสามารถถ่างออกไปเล่นเป็นปีกซ้ายปีกขวาก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วเขาก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการเลี้ยงทะแยงเข้ามาตรงพื้นที่ assist zone ตรงนั้นนะครับ และนะฮะในจังหวะนี้นะครับเมื่อกองหน้าหรือว่าแบ็กที่เติมเกมขึ้นมานะครับ วิ่งนะฮะไปรับบอลตรงพื้นที่ assist zone นะครับท่านผู้ชม ไปรับบอลตรงพื้นที่ว่างเขาก็จะจ่ายทะแยงให้ทันทีเลย แล้วเจ้าตัวก็จะเคลื่อนที่ต่อนะครับเพื่อไปรอยิงประตูนะครับ เมื่อแบ็กนะครับหรือว่ากองหน้านะครับเคลื่อนที่ไปรับตรงนั้นนะครับไปรับตรงจุดนัดหมายตรงพื้นที่ assist zone ก็จะ cut back มาให้กับเขาได้ยิงประตู นี่คือความหลากหลายของเขานะครับ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งมากๆ ทั้งกองหน้าทั้ง playmaker หมายเลขสิบ ทั้งปีกซ้ายปีกขวา ทั้งลงไปเชื่อมเกมก็ได้นะฮะ และก็ที่สำคัญนะครับ ทักษะในการยิงประตูไม่ว่าจะเป็นยิงไกล ยิงในกรอบเลี้ยงยิงเองนะครับ เพื่อน cut back เข้ามาแล้วยิง โอ้โห ครบจบเลยนะฮะ คนนี้สุดจริงๆ